ตรวจสอบชุดกระเช้าปีใหม่นะครับในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เริ่มกันที่จังหวัดนครพนมนะครับสำนักงานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดนครพนมร่วมกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ปกครองนะครับจังหวัดกอรมนจังหวัดพาณิชย์จังหวัดสาธารณสุขจังหวัดจัดหางานจังหวัดและประชาสัมพันธ์จังหวัดครับผนึกกำลังกันลงพื้นที่ตรวจสอบการจำหน่ายชุดกระเช้าของขวัญปีใหม่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนห้าหม่องด้วยกันนั่นเองนะครับไปอยู่ที่ร้านพลอยซูเปอร์มาร์เก็ตสถานีขนส่งจังหวัดนครพนมห้างสรรพสินค้าเทสโกโลตัสสาขานครพนมห้างสรรพสินค้าแมคโครสาขานครพนมและห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขานครพนมครับห้าหม่องโดยการไปตรวจสอบนะครับเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคบ่อาเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าป้องปรามบ่ให้ผู้ประกอบการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคในการซื้อการจำหน่ายสินค้าบริการต่างๆนะครับทั้งด้านราคาปริมาณและคุณภาพนั่นเองนะครับจากการลงไปตรวจสอบนะครับพบว่าสินค้าบางชิ้นมีการแสดงบนรายการสินค้าบ่ตรงกับสินค้าที่อยู่ในชุดกระเช้าก็เลยมีการแจ้งให้ทางร้านในฮู้และกำชับให้ได้ปิดป้ายนะครับแสดงรายการสินค้าและ อ่าบอกว่าสินค้าเนี่ยในกระเช้านี่ให้ตรงกัน
อืม
นะครับเนื่องจากยังพบว่าสินค้าบางตัวเนี่ยบ่บ่ตรงที่เอาไว้ในกระเช้าและก็ขอให้ย้ำว่าเอาสินค้านี่ให้เป็นเฮ็ดใหม่เท่านั้นบ่เป็นของเหลือแต่ปีที่แล้วหรือของกลางปีนะครับให้เฮ็ดใหม่นะครับและสำคัญนะครับสินค้าที่นำมาแบ่งขายปลีกนี่ต้องระบุมื้อวันหมดอายุให้ชัดเจนนำ
แม่นค่ะ อืม แม่นค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้กำชับให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามประกาศของคณะกรรมการเพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้ากระเช้าของขวัญในช่วงเทศกาลแบบนี้ครับ
จากพื้นที่จังหวัดน